บางครั้งความรักก็บ่มีขีดจำกัดเนาะครับเนาะพี่น้องโอ้ยเบิ่งมันปังๆมันนอนครับ อืม ปัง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  สิบ่ให้อันนี้ได้จั่งใด ฮักได้จั่งใดครับผมเบิ่งว่า นอนกับคนทุกมื้อดูดก็ดูดเพลียก็เพลีย เป็นหยังมาสิบ่ร้องไห้แบบโพโลโพงันบ่ครับสิบ่ตายบ่ อืม ปังปัง ยามหยอกก็หยอกยามเพิ่นนอนนี่เพิ่นก็ นอนซบกับเราอยู่เลยครับนี่ โอ้ยคักแน่แท้ใดเพิ่น อืม หมาเพลียคนครับ เพลียไปซี้ล่ะทุกมื้อทุกวันดูดเราดูดอีพ่ออีแม่ อืมผ้าห่มนี่เพิ่นดูดดี ไปไปไป อยากนอนติเพิ่น อืมเอานอนไปซั้น พาไปทุ่งไร่ทุ่งนานำบ่ได้ล่ะครับพี่น้อง เหี้ย เอาปล่อยเขานอนไปแล้วครับพี่น้องค่อยว่ากันครับผม ไปแล้วครับผมคนรักสุนัข สุนัขก็รักเรา เอ้ยโอ้ย